ครับเดี๋ยววันนี้แม่ก็จะทำ หมูพะโล้ นะครับ พอดีเชฟปูจะมากินข้าวนะครับ นี่ครับเครื่อง นี่ครับ แล้วก็มี รากผักชีนะครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับเดี๋ยวก็มาดูวิธีการทำนะครับใส่น้ำก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เตาถ่านนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคอยน้ำเดือดนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไข่ไปด้วยก่อนนะครับ นี่เชฟปูมาเองครับ นี่เตาถ่านครับ ใส่น้ำมันไปต้องทอดก่อนใช่ไหมครับ
อืม
เตาถ่านเตาถ่าน
โอ้ทอดถือค่ะปูกระทะมันเล็ก วางไว้ก็เพื่อนแบบนี้ มันจะได้แห้งน้ำไม่เปื้อน เพื่อนไหม ไม่งั้นน้ำมันก็กระเด็น เอาทอดนะเชฟ
นะครับ
คอยกลับด้วยนะ เดี๋ยวรอไปกันนั่นออกกันเนาะ
อันนี้มีรากผักชีกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยใช่ไหมแม่
อืม ใส่ไม่ได้ใส่
ในนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะแม่
มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายพริกไทยรากผักชีกระเทียม
แล้วแต่เราชอบใช่ไหมครับเราก็ใส่ไปนะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือไปด้วย
ใบ
อืม
ในจานนี้พอได้ไหม หิวพอดีเลย
อืม
แม่ผักชีมาใส่ มารีวิวหน่อย
กินกันนะ
ใส่แป้งมันไง